แต่ว่าขับรถไป เพราะว่าของมันเยอะ คือข้างหลังนี้มี4กล่องได้ แล้วมีกล่องใหญ่อยู่2จริงๆวันนี้มีทั้งหมด7ออเดอร์นะ2ออเดอร์เนี่ยคือส่งทาง ออนไลน์ไปละก็คือให้ บริษัท ให้ dr.jel ช่วยส่งให้ แล้วก็อีก1ออเดอร์สั่งหลังเวลาตัดยอดฮะก็เลยส่งวันนี้ไม่ทันนะ ต้องไปส่งวันพรุ่งนี้ ก็ถ้าของบริษัทเนี่ยเขาจะตัดยอดตอนบ่ายสอง ทีนี้แต่ผมต้องทำให้ควรจะต้องทำให้เสร็จก่อนประมาณสักบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งอะไรเงี้ยครับเต็มที่นะ ก็เลยบอกลูกค้าที่หน้าร้านไว้ว่าถ้า ออเดอร์มาก่อนเที่ยงอ่ะก็จะส่งให้เลย ลูกค้าจะได้ไม่คาดหวังเนาะ เขาจะได้รู้ว่าเขาต้องสั่งตอนไหน ทีนี้ถ้าเกิดเขาสั่งมาสักบ่ายโมงแล้วเรายังส่งให้ในวันน่ะ ลูกค้าจะประทับใจนะฮะอันนี้เคล็ดลับนะ คือถ้าเราจำกัดความคาดหวังนะครับ แล้วเราทำได้เกินสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังเนี่ย อันนั้นจะเรียกว่าความประทับใจนะ อย่างของผมเนี่ยผมก็จะมี ใส่กระดาษ พวกคำอวยพรหรือว่าคำขอบคุณอะไรเงี้ยครับ เข้าไปในพัสดุด้วย เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่Lazada Shopee เขาสอนนะว่าเราควรจะต้องสื่อสารกับลูกค้าในแบบกระดาษด้วยนะฮะ ก็มีหลายคนที่เขา เปิดอ่านแล้วเขาก็ถ่ายรูปพวกนี้มาให้ตอนที่รีวิวสินค้าด้วยครับเพราะว่าเรารู้เลยว่า ลูกค้าคือประทับใจนะฮะ อย่างช่วงนี้โควิดเนี่ยก็จะใส่กระดาษไปบอกเขาว่า ช่วงโควิดต้อง ล้างมือบ่อยๆนะ อะไรอย่างเงี้ยใช้สบู่ใช้เจลแอลกอฮอล์นะฮะ เดี๋ยวผมกด จากในนี้ไปเลยจะได้ไม่ต้องไปอยู่ใน JNT นาน นี่5ออเดอร์ มีส่งไปบ้างแล้วโอเค ไปส่งของกัน เดี๋ยวจะเดินไป2รอบนะ คือเอากล่องเล็กไปก่อน3ใบ แล้วเดี๋ยวกล่องใหญ่ค่อยไปส่งอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันหนัก
อันนี้ไม่มีตำบลเหรอคะ มีแต่อำเภอแล้วก็จังหวัด
แป๊บนะฮะ จัดส่ง อันนี้ก่อน ชึบ
สุดจริงดิ
ขอบคุณครับ
ไอ้ จังหวัดอุบลเนี่ยตำบลอะไรเนี่ยสีไอ้ถนนสีมงคลเนี่ย
โอเค เราก็กลับมาเอากล่องใหญ่ไปส่งอีกรอบหนึ่งเพราะเมื่อกี้มันถือไม่ไหว เดี๋ยวอันนี้เก็บก่อน กล่องนี้หนัก แล้วก็ เดี๋ยวต้องให้คีย์ด้วย อันนี้ต้องคีย์ด้วยครับ
39 ไม่อันนี้งานที่หมดเลย ขอเบอร์หน่อยค่ะ
0942514421
เราขอซื้อของจริงอีดอก วางเลยค่ะ
ครับผม เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ เอาละเอาละ เสร็จ ภารกิจแล้ว ในการส่งของนะฮะ คือข้างใน J&T เนี่ย คนเยอะมากเลย แล้วมันก็ เป็นร้านแบบร้านกระจกอะนะ เมื่อกี้ผมลืมล้างเจลแอลกอฮอล์ แต่ไม่เป็นไรเราก็พกของเราอยู่ในรถด้วย เพราะนั้นมันก็เสี่ยงนะ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมจะมาแพ็คที่ร้าน ก็คือใส่กล่องแล้วก็ ติดเทปมาหน่อยหนึ่ง หรือว่าบางทีเราไม่มี bubble นะ เราก็มาใช้ bubble ที่ร้านเลย แพ็คที่ร้านใช้เทปเขา แต่ตอนหลังเนี่ย เนื่องจาก โควิดเนี่ยนะ แล้วก็ คนเยอะด้วยเนี่ย ก็เลย เอาละแพ็คเองจากบ้านเลย แล้วก็มาถึงก็ให้เขาสแกนอย่างเดียว ในอนาคตถ้ามันกล่องมันเยอะกว่านี้นะ คือตอนนี้มันจะส่งอยู่ที่ประมาณ เต็มที่ก็5กล่องนะ เพราะว่าผมก็มีแบ่งให้ ทางบริษัทช่วยส่งด้วย ถ้าในอนาคตต้องส่งเองเยอะกว่านี้ คิดว่าจะต้องปริ้นแบบที่คนอื่นเขาปริ้นอะแล้วก็แปะเลย แล้วก็เอากล่องวางแล้วตัวก็เพ่น <laughs> จะได้ไม่ต้องไปอยู่ ข้างในร้านนานๆนะ โอเคฮะ